วันนี้กิ๊กจะมาแชร์เทคนิคจากหนังสือสองเล่มนี้ค่ะทุกคน เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตกิ๊กเหมือนกันนะสองเล่มนี้ก็คือเรื่อง Concept Second Brain นะคะ แล้วก็ Paramethod Paramethod เนี่ยเป็นเหมือน subset ของ Second Brain อีกทีหนึ่งคนเขียนเป็นคนเดียวกันนะคะ หลักๆเลย Second Brain อะคอนเซปต์ของมันเลยก็คือเขาจะสื่อว่าเราไม่มีทางที่จะทำอะไรได้ work ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเลย ถ้าแบบเรามี information หรือข้อมูลล้นหัวหรืออยู่ในหัวเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะสมองเราอะมันมีไว้สำหรับคิดวิเคราะห์ปิ๊งไอเดีย ไม่ได้มีไว้สำหรับจัดเก็บข้อมูลนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่เราต้องมี second brain ถามว่าอ้าวแล้วเราจัดเก็บข้อมูลใน second brain แล้วเราจะจัดเก็บแบบใดล่ะ ก็คือจะใช้เทคนิค Paramethod นะคะ ซึ่งถ้าอยากรู้ละเอียดละเอียดก็ ลงคอร์สเรียนของกิ๊กได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้กิ๊กจะมาแชร์คร่าวๆให้ฟังเนาะ หรือว่าจะไปหาซื้อหนังสืออ่านเพิ่มก็ได้นะคะ หลังจากที่ได้เอาคอนเซปต์นี้มาประยุกต์ใช้ได้ประมาณสองปีชีวิตกิ๊ก work ขึ้นมาทุกคน
ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวคือกิ๊กรู้สึกว่า
ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกจัดเก็บอยู่ในที่ที่เรารู้สึกไว้วางใจได้อะสมมุติเราอยากจะทำคอนเทนต์แล้วเรามีไอเดีย pop up ขึ้นมาในหัวปุ๊บกิ๊กจดลง second brain เลย แล้วกิ๊กก็ปล่อยเรื่องนั้นไปเลย มันจะไม่ใช่ภาวะที่แบบว่าพยายามจำนู่นนี่นั่นตลอดทั้งวันแล้วสุดท้ายก็ลืมแล้วก็จำอะไรไม่ได้อะบางทีทำงานอยู่เงี้ยมี pop up ขึ้นมาในหัวว่าเฮ้ยยังไม่ได้พาลูกไปฉีดวัคซีน ต้องนัดลูกไปฉีดวัคซีน เราก็จะเอาตัว second brain อะมา take note เลยแล้วแล้วก็กลับมาทำงานต่อได้อย่างสบายใจ second brain มันช่วยกิ๊กในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดระเบียบข้อมูล แล้วก็ทำให้กิ๊กเกิดสภาวะ deep work ในการทำงานได้ เพราะว่าเราไว้ใจได้ว่าข้อมูลหรือ information ของเราอะมันจะถูกจัดเก็บอยู่ถูกที่ถูกทาง และเราก็จะสามารถดึงมันออกมาใช้ได้ทันทีในยามที่เราต้องการกิ๊กว่ามันดีมากนะทุกคนมันช่วยมากๆเลยนะคะ ก็ลองดูเนาะเทคนิค second brain ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ